สวัสดีครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดพระงาม สามัคคีพิทยา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ วันนี้วิชาสุขศึกษา ในหน่วยการรู้ที่หนึ่ง ระบบประสาทและระบบต่อมไร้ท่อต่อวัยรุ่น ก็เป็นคาบที่สองแล้ว วันนี้เราจะมาเน้นในเนื้อเรื่องวิธีดูแลรักษาระบบประสาทให้ทำงานตามปกตินะครับ ในหนึ่งวัน เราได้ดูแลอะไรบ้าง วันนี้ครูมีคลิปมาเสนอให้ได้ใจความสั้นๆ ซึ่งก็ปฏิบัติอยู่ในชีวิตประจำวัน การดูคลิปนี้ก็จะทำให้เราดูแลตระหนักรักษาระบบประสาทให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ถ้าพร้อมแล้วเราเรียนไปชมคลิปพร้อมๆกันครับ
แปด วิธีการดูแลระบบประสาทให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น หนึ่ง หมั่นสำรวจและดูแลสุขภาพของตนเองอย่างสม่ำเสมอ เช่น การตรวจสายตาและตรวจการได้ยิน สอง ระวังการกระทบกระเทือนบริเวณศีรษะ เพราะอาจทำให้ความจำเสื่อมหรือเป็นอัมพาตได้ สาม ป้องกันไม่ให้เกิดโรคทางสมอง เช่น ฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้สมองอักเสบในเด็ก หรือให้แพทย์ตรวจสอบความผิดปกติของสมอง สี่ ถนอมและบำรุงอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาท เช่น หลีกเลี่ยงการใช้คอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือที่มีแสงมากเป็นเวลานาน อย่าแคะหูหรือจมูกแรงจนเกินไป การเจาะลิ้นใส่หมุดตามแฟชั่นนั้น อาจทำให้เกิดโรคติดเชื้อตามมาได้ ห้า หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูง หรืออาหารทอด รวมถึงเครื่องดื่มประเภท น้ำอัดลม แอลกอฮอล์ และยาชนิดต่างๆ ที่มีผลต่อสมอง รวมทั้งสารเสพติด อาจส่งผลให้อวัยวะต่างๆ เกิดอันตรายได้ หก เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย โดยเฉพาะอาหารที่ให้วิตามิน บี หนึ่ง สูง เช่น อาหารจำพวกข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ ถั่วลิสง เครื่องในสัตว์ ผักและผลไม้ เมล็ดทานตะวัน เป็นต้น เพราะวิตามิน บี หนึ่ง จะช่วยทำให้ระบบประสาทแขนและขาทำงานได้เป็นปกติ อีกทั้งยังช่วยป้องกันโรคเหน็บชาและบำรุงสายตาอีกด้วย เจ็ด ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อช่วยให้ร่างกายแข็งแรง โดยเลือกกิจกรรมให้เหมาะสมกับวัยและความสามารถของตนเอง แปด พักผ่อนอย่างเพียงพอ ตลอดจนหากิจกรรมเพื่อช่วยผ่อนคลายความเครียด เช่น การออกกำลังกาย การนั่งสมาธิ การท่องเที่ยว การสังสรรค์กับเพื่อน การทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใส และการนอนหลับเป็นการพักผ่อนสมองและร่างกายอย่างดีที่สุด โดยขณะที่หลับประสาททุกส่วนที่อยู่ในอำนาจของจิตใจ จะได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ และระบบประสาทที่อยู่นอกอำนาจจิตใจ ก็จะทำงานน้อยลงอีกด้วย
ก็ นักเรียนได้ชมคลิป เมื่อเรียนได้ชมคลิปในเนื้อหา ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีองค์กรความรู้ทั้งหมดแปดขั้นตอน ที่อยู่ในชีวิตประจำวัน ทำให้เราตระหนักแล้วก็ เน้น สิ่งที่มีประโยชน์ ที่ทำให้ระบบประสาทเราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็หวังว่า คลิปต่างๆ ที่ครูสรรหามาให้เนี่ยมันมีประโยชน์ แล้วก็นำไปใช้ปฏิบัติ ให้เกิดประสิทธิภาพ สำหรับวันนี้ มีงานทิ้งท้ายด้วยครับ แปดขั้นตอนมีอะไรบ้างนักเรียน ใส่ลงไปเลยในโพสต์แนะนำชื่อสกุลห้อง และโพสต์เก็บเข้าไปข้างในเลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับนักเรียนโชคดีครับ